ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปนึ่งดูชิมดูนะครับว่ามันจะมีรสชาติยังไงนะ เดี๋ยวไม่ขอกินเยอะแล้วกันครับเดี๋ยวลองเอาไปชิมดูครับ อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะมีรสชาติยังไงนะไม่เยอะหรอกครับเอาไม่เยอะ เหมือนเผือกเลยนะครับนี่เขาเหมือนเผือกมากเลยเพื่อน นี่ฮะจะมีแบบ อมม่วงอยู่นะตามขอบๆเนี่ยฮะ ก็จะมีสีม่วงๆนะตามขอบอยู่ ชึบ มีกลิ่นนะครับ มีกลิ่นหอมอะเหมือนเผือกกันเลยครับนี่ฮะ เอาไปนึ่ง เดี๋ยวลองชิมดูแล้วเป็นยังไงถ้าผม เขาเรียกว่ายังมีชีวิตอยู่ <laughs> มีโอกาสก็ผมเห็นหลายๆท่านนะฮะเขาก็บอกว่ามันสามารถกินได้นะครับ มันสามารถกินได้ผมเห็นหลายคนทำเหมือนกันเขาจะมียาง อันนี้อยู่เหมือนกันนะฮะเนี่ยลองปาดไอ้พวกนี้ออก ครับ ผิวขาวสวยเลยนะครับเนี่ย นี่ฮะจะมีแบบใยเป็นจุดอยู่อย่างเงี้ยครับเหมือนระบบรากของเขาเนาะเนี่ยฮะเนี่ยครับเป็นเส้นเป็นจุด เหมือนจะแบบเขาเรียกว่ารูผ่านทางเดินของสารอาหารนะครับ นี่ฮะเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นใยนะฮะเนี่ยฮะ จืดๆครับ จืดจืด จืดจืดมันมันๆฮะ โอเคครับโอเคโอเค ชาติก็ ไปจิ้มน้ำตาลน่าจะอร่อย ผมว่าน่าจะอร่อยนะครับเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตลองเอาไปต้มดูแล้วกันครับ เอาไม่ใช่เอาไปนึ่งเอาไปนึ่งฮะ เดี๋ยวลองเอามาชิมดู อ่าทำเยอะหน่อยเผื่ออร่อยครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะไม่รู้ว่าเขาทำเหมือนเผือกหรือเปล่านะเผือกบางคนเขาจะเอาไปเขาเรียกว่า เอาไปแช่น้ำเกลือก่อนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไปแช่น้ำเกลือดีกว่าชิ้นจะใหญ่ไป นะครับ ชิ้นใหญ่ไป ปึ๊บ ขอไปล้างแล้วก็ไปแช่น้ำเกลือก่อนครับ ไป ขอขออนุญาต ทำแค่นี้นะฮะอันนี้ เอาทิ้งครับแต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเอาไปแช่น้ำเกลือแล้วก็เอาไปเขาเรียกว่าไปล้างผ่านน้ำเกลือแล้วกันไปแช่ แล้วก็เอาไปนึ่งแล้วก็จะลองชิมให้เพื่อนๆดูครับเดี๋ยวรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาบอกแล้วกันครับเพื่อนๆครับนี่ก็ได้ล้างแล้วนะฮะขาวสะอาดนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแช่น้ำเกลือนะฮะ น้ำเกลือลงไปแช่ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะ ไม่รู้ว่ามีคนคอยเคยลองชิมหรือยังนะครับถ้ามีก็เขาเรียกว่า มาพูดมาคุยใต้ ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะเพื่อนๆนะมาพูดมาบอกกันว่ารสชาติเป็นยังไงมันเขาเหมือนว่าเขาจะมียางอยู่นะครับแต่ผมจำชื่อเขาไม่ได้ว่าว่าน้ำยาง ของเจ้าโคโลคาเซียเนี่ยชื่อว่าอะไรนะผมจำไม่ได้ครับ ผมขอแช่ทิ้งไว้สัก สิบนาทีแล้วกันเพื่อนๆแล้วผมก็จะเอาไปนึ่งนะครับแล้วเอาแล้วเอามาลองชิมให้เพื่อนๆดูครับว่าจะมีรสชาติยังไง ก็แต่งตัวไม่เรียบร้อยก็ขอโทษขออภัยนิดนึงนะครับนะ อยากจะลองทำให้เพื่อนๆดูครับ เนี่ยครับมาดูเพื่อนๆหลังจากที่ผมแช่ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ นะเหมือนมันจะเหมือนมีเขาเรียกว่าน้ำยางนะฮะน้ำยาง ไหลออกมานะครับเป็นเป็นเมือกเป็นเมือกเลยนะเพื่อนนะ ก็มันก็คล้ายๆเผือกเลยนะครับเผือกก็จะมีเหมือนกันนะฮะน้ำน้ำพวกนี้นะแต่เขาจะแช่ถ้าผมจำไม่ผิดเขาจะแช่ปูนแดงหรือยังไงเนี่ยครับปูนแดงหรือปูนขาวอะไรเงี้ยผมเอ้ยปูนแดง นี่ฮะผมก็จะเอาลงไปนึ่งอย่างนี้เลยนะเพื่อน แล้วผมจะ ไปซื้อน้ำกะทิมาแล้วก็จะลองชิมกับน้ำกะทิแล้วก็จะเขาเรียกว่า น้ำตาลสดๆแล้วก็ลองชิมสดๆเพื่อจะได้รู้รสชาติกันนะครับว่าเขาจะมีรสชาติ เป็นยังไงนะครับมีกลิ่นแบบไหนนะเพื่อนๆเนาะรอเขาสุกก่อน นะครับ ใส่ไปเลยครับ จะใช้เวลาในการนึ่งก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะถ้าสุกตอนไหนผมก็เดี๋ยวเปิดดูเรื่อยๆแล้วกันเพื่อนๆเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูด้วยนะครับ นี่ ดูฮะน้ำยางเขาเพื่อนๆดูใกล้ๆครับ นี่เห็นไหม นะฮะ ก็ผมเห็นก็ก็มีคนกินอยู่นะครับมีคนเลาะ กินเหมือนกันเขาเรียกว่ากาบใบแต่ไอ เขาเรียกว่าหัวเนี่ยผมยังไม่เห็นละกันยังไม่เคยเห็นเดี๋ยวผมจะลองเป็นหนูทดลองดูนะครับแต่ผมว่ามันมันก็น่าจะกินได้นะครับนะเพราะว่าหลายๆคนหลายๆท่านก็บอกว่า โคโลคาเซียเป็นพืชที่กินได้ บางคนเขาลงถ่ายก็เรียกว่าตัดชำเนี่ยก็คือว่าอะไรนะเก็บผักอย่างเงี้ยนะผักก็กินได้นะครับนะอันนี้ก็น่าจะกินได้นะเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆเพื่อนๆนี่ฮะ รอสักแป๊บครับเพื่อนๆรอสักแป๊บขออนุญาตปิดฝานะครับ มาดูกันใกล้ๆครับเพื่อนๆ <coughs> สุกแล้วมาดูหน้าตาจะเป็นยังไงนะฮะ ชึบ โอ้โห เขาจะเหมือนเขาจะยุบตัวลงนะครับเพื่อนๆยุบตัวลงสักหน่อยนะ เดี๋ยวผมลองชิมดูก่อนแล้วกันทีนี้ ร้อนนะฮะนี่ครับ จะกรึบๆครับกรึบๆ จะหอมมากเลยเพื่อนๆกลิ่นเดียวกันกับเผือกนะครับ หอมครับ อืมหอม ลองกินกับน้ำตาลดู หมดไปชิ้นหนึ่งแล้วอร่อยนะอร่อย ไม่รู้จะเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้อุ้ยโล อ่ะฮะลองกินกับน้ำตาลเลย อร่อยเลยเหรอครับ อืม อร่อยครับเพื่อนๆอร่อย เนี่ย อร่อยนะครับ ติดใจแล้วนี่ เดี๋ยวผมจะเก็บไว้กินกับ ที่เหลือผมจะเก็บไว้กินกับ น้ำกะทิครับ เดี๋ยวจะดูว่าจะอร่อยเหมือนเผือกหรือเปล่า แต่ผมว่า มันนุ่มกว่า แล้วมันกรึบกรึบครับมันกรึบกรึบมัน มันยังมันสู้ฟันนะครับมันสู้ฟัน สู้ฟันนะครับสู้ฟันกว่าไม่สู้ลิ้นกรึบ เคี้ยวกรึบสู้ฟันมาก จะแข็งมันไม่ได้แข็งนะครับนุ่มแต่ถือว่ารสชาติ ที่ผมผมลองกินเผือกดูกินมันดูมัน จะไม่มีรสชาติเลยอันนี้จะออกติดหวานหวานปลายๆด้วยนะครับถ้ากินปกตินะ เดี๋ยวผม ถือว่าผ่านแล้วกัน กินได้ไม่ได้ยังไงผมกินไปแล้วครับแต่ก็ผมไม่ได้กินเยอะนะฮะเอาว่าชิมดูแล้วกันเพื่อนๆก็ มีแค่นี้ครับครัวลองซะครับกับ โคโลคาเซีย กับหัวโคโลคาเซีย ไดมอนด์เฮดครับนี่ฮะ อีกคำหนึ่ง จิ้มไปเลย ฝากพี่เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับ